ดูหญ้าที่มีเยอะๆคือสวยหมด
สวยสวยไหม
แต่ถ้ามองในกล้องก็คือสวยนะ
สวยไหมเนี่ย
สวยมากเลย
สวย
สวย
เป็นที่สวยนะ
ใช่
สวย อาจจะมีเสียงหน่อยนะเพื่อนๆพอดี เขากำลังตัดหญ้า
สวยมาก
เดี๋ยวเราค่อยเข้ามาดีไหม เราค่อยเข้ามาดีไหม เราไปทางโน้นก่อนไป
เพราะเสียงตัดหญ้า
เสียงเครื่องตัดหญ้ามันจะดังนะครับ ไม่เป็นไรวันนี้เราไลฟ์สดทั้งวันนะครับเราไลฟ์สดทั้งวัน เดินไปนี่ก่อนไหม
เดินไป
เราเข้าไปดูก่อน แล้วก็จะมีเต่าขึ้นมาอยู่ตรง
มีไหมมีเต่าไหม
เต่ามันมีเหรอ
มีเต่า
หรอ
เดินไปเลยไป
มีเต่าอย่ามาซ่อนอยู่ตรงนี้นะหนูเหยียบเลยนะ หนูไม่เห็น หญ้ามันเยอะมาก
หญ้ากำลังงามค่ะงามฝนโดนได้ฝน
แต่ว่าเท้าหนูเปียกหมดแล้วอ่ะ ดูเท้าหนูเปียก
ไหน เห็นไหมเห็นเต่าไหม
ไม่ได้เห็นเลย
เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ นั่น สวย นู่นเต่า
อ๋อ
เห็นไหม
เห็นแล้วนั่นน่ะ
ขึ้นมาตากแดด
นั่นน่ะเห็นไหม สีขาวๆอ่ะ
ขึ้นมาอาบแดดนะ
นั่นน่ะ
เดี๋ยว
น้ำขึ้นเยอะนะเนี่ย
น้ำขึ้นเยอะ
ฝนตก
เดี๋ยวยายจะเดินไปถ่ายตรงนั้น
ใช่ มีเต่าเยอะมาก เต่าขึ้นมาอาบแดด เอ๊ะดูดิ สวยมาก
สวยไหมเห็นไหม
มันมีสองตัวนะยาย เออ เฮ้ย เมื่อกี้อะไรมุดเข้าไปอ่ะ
หรือสถานที่บางสถานที่นะ คือเราเดินแล้วแบบมันจะเหนื่อย แต่ถ้า อ๋อ เสียงนก อ๋อ โทษที โทษที รบกวนนก
ฟังกัน
อุ๊ย อะไรอ่ะ
ไหน เต่าอ่ะ
เหรอ อุตส่าห์นึกว่าจะเต่า
มีแต่เต่า เต่าเยอะ
นี่ไง
นู่น
ขึ้นมาอาบแดดกันหมดเลยอ่ะ
ขึ้น เขาขึ้นมาอาบแดด
เดี๋ยว เดี๋ยว จะขึ้นมาแล้ว
นี่จะขึ้นนะ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอามา มา มา มา
อย่าเพิ่งไปนะ ดูก่อน
ขึ้นมา ขึ้นมา
น่ารักอ่ะ
นี่ นี่ นี่
เอาสงสัยจะมุดมาตรงนี้ น่ารักอ่ะ น่ารักมาก นี่โผล่แล้ว
นี่ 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 มาใกล้ๆ ได้
ต้องค่อยๆ ไป โอ๊ย หายหัวไปแล้ว
เขาก็หายไปแล้วนะ
วะ
เดี๋ยวเขาโผล่
แล้ว
อ๋อ นี่ นี่ มา มาแล้ว มาแล้ว เห็นไหม
นี่ มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วนะ
นี่ ตอนเต่ามุดคือน่ารักมาก
นี่ นี่ นี่
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
นี่ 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 เอามา มา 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 มา
จับได้ไหมอ่ะ
อย่า เดี๋ยวกัด
เอาเหรอ
นี่ นี่ เขามาโชว์ เห็นไหม เขามาโชว์ให้เราเห็น
น่ารักมาก
เขามาโชว์ให้เราเห็น เห็นไหม เห็นไหม เขามาโชว์ให้เราเห็นนี่ เขามาโชว์ให้เราเห็น เขามาโชว์ให้เราเห็น นี่ นี่ นี่
น่ารักมาก
เห็นไหม
เก่งด้วย โอ้ มุดแล้ว น่ารัก อุ๊ย พ่นน้ำใส่เหรอ จะพ่นน้ำ
จะไปแล้วเหรอ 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 มดลูกอ่ะ
ว่าตรงนี้
มด มด อ่ะ ไปแล้วเหรอ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ
ลงทุกวัน
สวัสดี